สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเด้อค่ะ วันนี้ผมจะมาอัปเดตพริกช่อจีนของเฮาค่ะ ในกระสอบยามแลงค่ะ เดี๋ยวถ่ายคลิปแล้วผมก็จะไปหาฉีดเพลี้ยค่ะ เพลี้ยกำลังลงค่ะ พวกเพลี้ยอ่อนนะคะ อากาศก็เริ่มเย็นลงแน่แล้ว หว่างสามสี่มื้อมานี่ อากาศหนาวค่ะ เริ่มก็บ่ค่อยหนาวปานใดดอก แต่ว่ามันก็เย็นลงอะค่ะ เย็นช่วงแลงแล้วก็ช่วงเช้าก็จะมีหมอกลงค่ะ อากาศมันเปลี่ยนแปลงฉับพลันเนาะค่ะเนาะ บัดนี้น่ะมันก็เลยมีพวกเพลี้ย พวกแมลง เพลี้ยอ่อน เพลี้ยหยังค่ะ ผมก็มาคอยเปิดเบิ่งเทิงเช้าเทิงแลงค่ะ ผมก็คอยสังเกตอาการเขาพร้อมค่ะ ยามใดจะได้เก็บน้อบักพริกช่อของเรา จะสามเดือนละค่ะนี่ ยิ่ง ยิ่งจะเข้าหน้าหนาวนี่ พวกโรค พวกแมลง พวกศัตรูพืชมันก็ยิ่ง ยิ่งหลายค่ะ ยิ่งไปแปลงทางข้างบ้านในกระบะพู้นน่ะ อ่า เขาเอิ้นเป็น เป็นแมงหวี่บ่ค่ะ แมงหวี่ขาวค่ะ แมลงหวี่ขาวแหมค่ะ ตัวน้อยน้อยแหม เวลาบุ๋มรดน้ำน่ะบินวึ่งออก บุ๋มว่าต้องเป็นแมลงหวี่อะค่ะ บินว่อนเลยค่ะ ยิ่งช่วงกลางวันจั่งซี้ ตัวขาวขาวนี่บิน บินเต็มสวนเลยค่ะ ในอากาศน่ะ หลายค่ะ อ่า เพลี้ยกำลังลงค่ะ เป็นเพลี้ยอ่อน เพลี้ยอ่อนตัวสีเขียวเขียวอะค่ะ บุ๋มก็ได้ไปเอาน้ำส้มสายชูแล้วก็ซันไลต์ค่ะ มาผสม ก็คอยฉีดให้อยู่ตลอด บุ๋มฉีดแทบทุกมื้อค่ะ ทุกเช้าทุกแลง บุ๋มย้านบุ๋มบ่ได้เก็บบักพริกเนี่ย หน่วยบักพริกบุ๋มมันกำลังจะเริ่มงอเริ่มหยังเข้าแล้ว มันเกิดจาก อ่า พวกที่เป็นเพลี้ยค่ะ มาดูดกินน้ำเลี้ยง ส่วนมากใบของเขายิ่งหลายค่ะ ใบหลายแล้วบัดนี้มันเป็นที่แบบซ่อนพวกศัตรูพืชน่ะค่ะ เราต้องคอยเด็ดใบเด็ดหยังออกนำ อยากเก็บไวไวอยู่ค่ะ เก็บหนีเพลี้ย เพลี้ยเริ่มมาแล้วมันยิ่ง อ่า กำจัดยากค่ะ พวกเพลี้ยอ่อนนี่ถ้ามันได้มาน่ะมันมาเป็นกระจุกกระจุกเลยเดะค่ะ หลายอีหลี บุ๋มบี้เทิงมือบี้เทิงฉีดอะค่ะ อีกอย่างบุ๋มก็เอาอันนี้พร้อมขี้เถ้าไปแช่ ไปแช่น้ำบุ๋มก็ราดเลยค่ะ ราดทั้งต้นเลย เอาขี้เถ้าราดทั้งต้นเลยค่ะ บุ๋มบ่ได้ใช้ยา บุ๋มก็เลยมีหยังบุ๋มก็เทลงราดไปเลย เบิ่งแหน่นี่กำลังงาม ที่อยู่ในกระบะค่ะ พริกช่อจีนของเรา พริกช่อจีน เผ็ดแท้เด้อนี่พริกอันนี้ โอ้ย ลมว่อยๆ อากาศเย็นเย็นค่ะ อากาศเย็นมา คนก็เริ่มสิปรับตัวบ่ทันแล้วล่ะ บ่ายมาจั่งซี้ก็ร้อนเดะค่ะ ยามมื้อเช้าดึกดึกแลงแลงจั่งซี้ก็จะมีหมอกลง ตื่นเช้าขึ้นมานี่หมอกเปียกเบิด ยามแลงก็เริ่มอากาศเย็น บุ๋มก็มาถ่ายคลิปไว้ค่ะ ถ่ายคลิปอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ บักพริกช่อของเราเนาะ เป็นห่วงเขาอยู่ค่ะ ย้านเพลี้ยลง ย้านเอาบ่อยู่จั่งซี้แหมค่ะ เพราะว่าบุ๋มก็บ่ได้ใช้พวกยาฆ่าแมลงเนาะ ย้านมันลามไปอะค่ะ ย้านบ่เหลือ อยู่ใน เอ่อ garden bed ข้างบ้านทางพู้นใน box อะค่ะ หนูก็กินจนใกล้จะเบิดแล้วล่ะ ยังบ่ทันได้เก็บอยู่ เลยบ่อยากให้เพลี้ยลงทางนี้อะ ถ้าเพลี้ยลงทางนี้บุ๋มบ่ได้เก็บแน่นอนล่ะ เป็นแบบ เป็นหน่วยกูดๆกินๆเขาอะค่ะ เริ่มงามแล้วก็เริ่มงามเริ่มมีศัตรูพืชแล้วค่ะ ยิ่งฝนทิ้งช่วงแล้วยิ่งอากาศเย็นเนี่ย ช่วงเพลี้ยมันมักมาค่ะ อากาศเย็นลงเนี่ย เพลี้ยอ่อนมา หน้าร้อนก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นพวกเพลี้ยไฟไรขาวอิหยังประมาณนี้ค่ะ โอ้ยหลายค่ะ ศัตรูพืชของพืชผักบ่ว่าจะเป็นพวกพริกบักเขือบักเขือเทศจั่งซี้ นี่ คันนำห่าบุ๋มก็จะได้ฟ้าวเก็บเลยค่ะ อันนี้เขายังเขียวๆอยู่ พวกพริกขี้หนูขาว พริกขี้หนูส้ม พริกขี้หนูอิหยังล่ะนี่นี่ นี่ งามงามเลยค่ะ กำลังห่ามๆส้มๆเก็บไปแล้วสองหน่วย <laughs> ต้นนี้เก็บหน่วยแดงไปแล้วสองหน่วยค่ะ ดกคักบักพริกอันนี้ เผ็ดอยู่เดะเนี่ยค่ะ ใส่ตำแจ่ว อันนี้ก็จะเป็นบักพริกช่อของเราที่ปลูกในยางล้อรถนะคะนี่ มันก็ฉีดพ่นไปเบิดเลย ฉีดไว้ค่ะ น้ำส้มสายชูฉีด เห็นเพิ่นบอกว่าเอามาถ้าแมลงหวี่ขาว แต่ว่าบุ๋มยังบ่เห็นแมลงหวี่ขาวมานี่เนาะ มาทางนี้เนาะ บุ๋มเห็นแต่อยู่ทางฝั่งทางพู้นค่ะ ให้ใช้น้ำส้ม อ่า สายชูที่สกัดจากแอปเปิลน่ะค่ะ เบิ่งแหน่มานั่งเบิ่งนั่งแยงไล่เพลี้ยไล่แมลงอยู่ นี่ล่ะเพิ่นว่ามดไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมเนาะ <laughs> ตะเว็นเริ่มสิ อ่า ลับขอบฟ้าแล้ว ผมก็จะได้ไปเกียเป็ดละค่ะ เบิ่งแหน่บักพริกขี้หนูสวนน้อยเราในกระถางนี่ เริ่มจะสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นผมจะได้ไปหามาหาเก็บ เก็บไว้มื้อละนิดละหน่อยตากแดดไว้ค่ะ ไปกันเด้อ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ